แต่ก่อนเนี่ยไทยเนี่ยเป็นนักลงทุนหลัก แต่ตอนนี้ก็เป็นนักลงทุนจีนเป็นหลักที่เขาลงไปลงไปแบบผลักดันเรื่องการสร้างเขื่อน
ไทยเองเนี่ยเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าทั้งหมดนะคะจากเขื่อนภายในลาว หมายถึงจาก ตัวน้ำสาขาเนี่ยบวกกับน้ำโขงสายหลักเนี่ยไทยเป็นผู้ซื้อเกือบทั้งหมดเป็นผู้เล่นใหญ่ที่สุด
จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยที่เราเคยทำมาตลอดเนี่ยคือสำรองประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าเออน่าจะประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วก็มีการศึกษาแล้วเราก็มีการจ้างจุฬาศึกษานะก็ดูกันว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยสำรองจริงๆอ่ะควรจะเป็นเท่าไหร่
จริงๆตอนนี้ถ้านับภายในปีนี้หรือเมื่อตั้งแต่เมื่อสัก สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วว่าพลังงานประเทศไทยมันมันเกินมาตลอดนะคะ พลังงานสำรองโดยสากหลักตามหลักสากลเขาก็คิดไว้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ควรเกินนี้
เวลาเราดูเรื่องของแผนการใช้ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยเราก็จะดูว่าประเทศเราเนี่ย มีการใช้ไฟฟ้าอยู่เท่าไหร่ทุกปีเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวะในแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ต้องเตรียมโรงไฟฟ้าไว้เท่านั้นถ้าเรามีดูจากศักยภาพตัวเองแล้วเนี่ยเราสร้างไฟฟ้าได้เท่านี้ยังไม่พอเราต้องนำเข้าเชื้อเพลิงไหมนะนำหรือนำเข้าไฟฟ้าไหมจากประเทศเพื่อนบ้านไหมเพื่อให้มีกำลังไฟฟ้าเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้ของประเทศจริงๆเนี่ย เรามีเรามี เอ็ม โอ ยู กับกับทางลาวเนี่ยอยู่ เก้าพัน เมกะวัตต์นะครับที่ภายใต้ เอ็ม โอ ยู ตอนนี้เราซื้อจากลาวมาแล้วเนี่ยนำเข้าจากลาวมาแล้วประมาณเกือบเกือบ หกพัน เมกเราเหลือประมาณ สามพัน เมกตาม เอ็ม โอ ยู แต่ใน พี ดี พี แล้วเนี่ยเรามีไฟฟ้านำเข้าที่อยู่ในแผนเนี่ยจะเริ่มประมาณสักปี เจ็ดสิบ มั้ง เจ็ดสิบ นะเพราะว่าเรามองว่าตอนนี้ reserve มันเยอะจะเห็นว่าตอนนี้กำลังการผลิตมันเกินนะครับเราจะเห็นทุกคนจะพูดว่า reserve เกินแต่ว่าถ้าเราดูในแผน พี ดี พี เนี่ยเราพยายามจะลด reserve ลงหมายความว่าในประมาณสักปี หกแปด หกเก้า เนี่ยกำลังการผลิตส่วนเกินอ่ะจะพอดีแล้วจะจะชนจะชนกับความต้องการแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ ไปเนี่ยต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้าละหาก demand ยังขึ้นนะถ้ามีการสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีกำลังการผลิตไม่เพียงพอแล้ว
การที่เราบอกว่าเราต้องมีจำนวนพลังงานเท่านี้จากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าเราไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเขาแล้วเนี่ยพอมาดูเปรียบเทียบกับความสามารถของเรานะคะในการใช้พลังงานในโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่แล้วยังมีประสิทธิภาพแล้วก็ ไฟฟ้าที่ล้นเกินอยู่แล้วหากลบกลบหนี้ไปแล้วเราจะพบว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเราจะต้องซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าประเด็นไม่ใช่อยู่เรื่องความต้องการอันนี้คือประเด็นของพวกเราใช่ไหมคะประเด็นอยู่ที่ธุรกิจ ของพวกคุณใช่ไหมก็คือตกลงกันแล้ว
การซื้อไฟฟ้าเนี่ยระหว่างรัฐบาลกับ โรงกับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมกับโรงไฟฟ้าเอกชนในเพื่อนบ้านเนี่ยสัญญามันยี่สิบห้าปีนะคะยี่สิบห้าปีเนี่ยมันแน่นอนมันได้กำไรได้เงินคืนแน่นอนว่าคุณจะได้กำไรที่คุณลงทุนไปที่คุณตั้งไว้ว่าเออราคาเท่านี้กำไรจะต้องได้เท่านี้อันเนี้ยแน่นอนเพราะว่ามันถูกเซ็นไว้ด้วยสัญญาระยะยาวก็คือที่เขาเรียกว่าไอ้ take or pay ก็คือใช้ไม่ใช้ก็ต้องจ่ายอะยังไงก็จ่ายยี่สิบห้าคุ้มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ ที่ทำให้ผู้ลงทุนต่างๆเนี่ยเขาก็เลยสนใจที่จะไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าในประเทศไทยด้วย
เพราะฉะนั้นในภูมิภาคเนี่ยจะบอกว่าปัญหาอยู่แค่จีนสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงสายหลักข้างบนลาวกำลังทำเขื่อนมหาศาลไม่ได้ต้องเป็นไทยด้วยเพราะว่าเราเป็นผู้ซื้อหลักแล้วเป็นผู้ซื้อที่ไม่ยืดหยุ่นด้วยสำหรับตัวเองและของประชาชนของเราเอง
ได้รายงานให้ฮู้ในเบื้องต้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสิบแปด นี้ว่า เมืองสนามไซแม่นได้รับมวลน้ำจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย ที่ได้ไหลสู่ทางลงมาตามน้ำเซเปียน เฮ็ดให้หลายบ้านของเมืองสนามไซได้ถูกน้ำท่วม ตามการรายงานในเบื้องต้นมีพลเมืองที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้น หกพันหกร้อยสามสิบ กว่าคน ประชาชนจำนวนหลายยังอยู่ในระยะหายสาบสูญ โดยกู้ภัยยังบ่ทันทั่วถึง
โอ้ยแม่นเป็นเหล้ามาหันโนด หน้าทางมาหน้าทางก็แม่นหมด
เอาจริงๆส่วนตัวก็คือไม่รู้เลยนะคะว่าเหมือนกว่าขั้นตอนหนึ่งมันจะมาเกิดเป็นไฟเนี่ยมันมี effort มากขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่เท่าจากที่ฟังเมื่อกี้ในเรื่องของเขื่อนเหมือนทำให้คนตายก็รู้สึกว่ามันก็ เราก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ at the end แล้วใดๆก็ตามละกันการที่เหมือนสร้างพลังงานเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเหมือนไปใช้เหมือนน้ำมันอะไรเงี้ยมันสร้างผลเสียกับโลกถ้าเราสามารถเป็นมีส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆและกันเป็นจุดเล็กๆที่จะสามารถช่วย หยุดตรงนี้ได้หรือลดตรงนี้ให้ทอนให้มันน้อยลงได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
คือตอนนี้อย่างที่คุณถามมาคือเนี่ยจริงๆแล้วคือเขารัฐบาลต้องบอกว่าเราได้ส่วนนี้มาให้เราใช้ในจำนวนเท่าไหร่ทำเป็นรายงานต่อเดือนก็ได้ทางช่องทางทางสื่อทีวีมากกว่าที่จะเอาสื่อไปเล่นข่าวที่มันไร้สาระอันนี้พูดกันตรงๆ คือตอนนี้สื่อต้องมองเรื่องพวกนี้เรื่องการใช้ชีวิตของเราให้มากที่สุดฮะทั้งน้ำทั้งไฟนี่แหละฮะถ้าจริงๆถ้ารู้ขึ้นมาเราก็ก็นั่นแหละหน้าที่ประชาชนคนนึงก็ต้องช่วยเหลือเขาในการที่จะดูแล support เขาให้เขารู้ เยียวยาเขาน่ะแหละถ้าเรามีส่วนผิดนะรัฐบาลก็จะต้องไม่มาโทษประชาชนนะเพราะเราต้องซื้ออยู่แล้วรัฐบาลก็ต้องหยิบยื่นความช่วยเหลือกับเขาแล้วก็บอกมาทางสื่อว่าเออเนี่ยมันสาเหตุเกิดจากเรายอมรับไปเลยแมนๆเราก็จะได้รู้สึกดีไปกับรัฐบาลด้วยเพราะก็รู้ๆกันอยู่เพราะว่ารัฐบาลกับประชาชนทุกวันนี้มันก็ คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ถ้าเขาใจกับประชาชนประชาชนประชาชนก็จะใจกับเขาครับไม่เกี่ยวว่าใครจะมาเป็นนายกอะ
ในฐานะที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าเราเองเราก็ควรที่จะมีส่วนในการรับผิดชอบ เพราะว่าเรานั่งอยู่บ้านเราแค่ได้เปิดสวิตช์ใช่ไหมคะ ก็คือเราเดาได้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่เขาจะต้องแบบสูญเสียทั้งชีวิตประเทศนั้นต้องสูญเสียสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ของประเทศนั้น แต่ว่ามันเป็นระบบนิเวศที่มันเชื่อมโยงกันของภูมิภาคเนี้ยมันจะต้องเสียหายไป ก็เป็นสิ่งที่คือความรับผิดชอบมันควรจะมากกว่าการที่จะเป็นแค่ผู้รับซื้อไฟฟ้าแบบคือจ่ายเงินแล้วซื้อไปอย่างเงี้ยมันน้อยไป
คือเราไม่สามารถจะฉาบฉวยให้ได้ตลอดเวลาว่าแบบมีไฟฟ้าก็ดีแล้วไงตราบใดที่มีไฟฟ้าเราไม่ต้องตั้งคำถามอะไร มันก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะคงจะต้องมีกระบวนการที่จะพูดให้สมเหตุสมผลไม่ใช่เป็นการถกเถียงแบบใช้แค่ว่าเราก็ไทยอ่ะนู่นไม่ใช่ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็คงไม่พอคงไม่ได้